สวัสดีค่ะ ร้านแว่นตา Eyebiz Center ยินดีต้อนรับค่ะ รับบริการด้านใดดีคะ
สวัสดีครับร้านนี้มีนักทัศนมาตรไหมครับ
ร้านเรามีนักทัศนมาตรตรวจวัดสายตาทุกวันทุกสาขาเลยนะคะ
อ๋อครับแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นมีลดราคาอะไรบ้างไหมครับ
มีเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่มีบิลไหนที่ไม่ลดราคาเลย ทุกบิลลดสูงสุด 20% แถมผ่อน 0% ได้ 3 เดือน
แล้วตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นแบบเด็ดๆเลยไหมครับ
สนใจเป็นโปรโมชั่นไหนดีคะ กรอบพร้อมเลนส์เลยไหม กรอบอย่างเดียว หรือว่าเลนส์อย่างเดียวดีคะ
ขอโปรโมชั่นแบบคุ้มแบบเอาแบบคุ้มสุดๆไปเลยครับผม
ถ้าโปรโมชั่นคุ้มๆเลย ทางร้านจะมีโปรกรอบพร้อมเลนส์กรองแสง มีให้เลือกหลายแพ็กเกจ เช่น จ่ายไม่เกิน 3,999 บาท จะได้รับกรอบแว่น Rayban บวกกับเลนส์ Essilor ของแท้ประกันศูนย์ไทย หรือจ่ายไม่เกิน 6,999 บาท จะได้รับกรอบแว่น Bolon Oakley Armani ค่ะ กรอบพร้อมเลนส์โปรเกรสซีฟก็มีนะคะ เริ่มต้นเพียง 9,900 บาท หรือรับเฉพาะเลนส์อย่างเดียว เริ่มต้น 5,900 บาท ผ่อน 0% ได้ 3 เดือนเหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าผมอยากผ่อนนานกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ผ่อนนานได้สูงสุด 10 เดือนเลย แต่แค่ส่วนลดจะน้อยลงนะคะ
อือีกคำถามหนึ่งครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเขาตัดสินใจตัดแว่นกับทางร้านเราแล้วเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าคุณลูกค้าเขาจะได้อะไรกลับไปมากกว่าร้านอื่นครับ
อย่างแรกเลยนะคะ จะได้รับการตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตรแบบ Full Step 7 ขั้นตอน 45 นาที และได้รับการตรวจโรคตาเบื้องต้นฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย การันตีความคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ ส่วนคุณภาพและการบริการสามารถดูรีวิวได้ ทุกสาขามีแต่รีวิวดีๆ ทั้งนั้นเลย
แล้วการันตีเลยไหมครับว่าร้านเราเนี่ยถูกที่สุดเลย
ร้านเราไม่ได้ถูกที่สุด แต่คุ้มค่าที่สุดแน่นอน ถ้าเกิดกังวลในเรื่องของราคา สามารถเข้าไปตรวจสอบโปรโมชั่นและราคาสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางร้านก่อนได้เลย
ถ้าอยากเข้ามาดูที่หน้าร้านสาขาพระราม5ตรงเนี้ยครับมายังไงได้บ้างครับ
สาขาพระราม 5 ร้านอยู่ในปั๊มปตท.ติดกับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ สามารถขับรถเข้ามาจอดที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วครับมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังจะตัดแว่นไหมครับ
ถ้าซื้อของถูกแต่ไม่ได้ใช้ก็แพงอยู่ดีค่ะ